ลืมรหัสผ่าน Facebook ทำยังไงได้บ้าง แนะนำให้ดูคลิปนี้เลยครับ เริ่มต้นให้ลองไปดูรหัสผ่าน Facebook ที่ถูกบันทึกไว้ในบัญชี Google ก่อนนะครับ ก็ให้เรานะครับกดเข้าไปที่ Play Store ต่อไปนะครับให้กดไปที่โปรไฟล์ตำแหน่งนี้ เสร็จแล้วนะครับให้กดจัดการบัญชี Google ตรงนี้เลยครับ ต่อไปนะครับให้เลื่อนแถบตรงนี้เลื่อนไปเลยนะครับ จนเจอกับเมนูความปลอดภัย ถ้าเจอเมนูนี้แล้วนะครับ ให้กดเข้าไป เสร็จแล้วนะครับให้เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับ จนเจอกับเมนูเครื่องมือจัดการรหัสผ่าน ถ้าเพื่อนๆนะครับ เจอเมนูนี้แล้วก็สามารถกดเข้าไปได้เลยครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ ให้ลองหานะครับว่ามี Facebook อยู่หรือไม่ ถ้ามี Facebook อยู่นะครับ ให้กดเข้าไปได้เลยครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ มันจะให้เราปลดล็อกหน้าจอมือถือนะครับ เพื่อนๆนะครับจะใช้พินปลดล็อกหน้าจอ หรือว่าถ้าเกิดมือถือไหนนะครับ ที่มีสแกนลายนิ้วมือนะครับ ก็สามารถสแกนลายนิ้วมือเพื่อปลดล็อกหน้าจอมือถือได้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเจอรหัสผ่านของบัญชี Facebook ที่ถูกบันทึกไว้กับบัญชี Google ในหน้าแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับลองมาดูข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับว่ามันเป็นอีเมล เป็นเบอร์โทร หรือว่าเป็นชื่อ Facebook ของเพื่อนๆใช่หรือไม่ ถ้าตรงนี้นะครับเป็นข้อมูลที่ผูกกับบัญชี Facebook อยู่นะครับ ก็ให้เรานะครับมากดไอคอนรูปตาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะแสดงรหัสผ่านบัญชี Facebook ของเพื่อนๆอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับก็สามารถเข้ามาดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ วิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่หนึ่ง เราจะเข้าไปดูรหัสผ่านบัญชี Facebook ที่ถูกบันทึกไว้กับ Google แต่ถ้าวิธีที่หนึ่งนี้นะครับเพื่อนๆไม่มีรหัสผ่าน Facebook ที่บันทึกไว้กับ Google นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook แบบไม่ต้องใช้รหัสผ่านเดิมได้นะครับ มันก็จะมีอยู่สองกรณีนะครับ กรณีที่หนึ่ง เรายังสามารถเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook ได้อยู่ และกรณีที่สอง เราไม่สามารถเข้าเฟซได้แล้ว ทั้งสองกรณีนะครับ เราสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่เฟซได้นะครับ เริ่มจากกรณีที่หนึ่ง วิธีเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook ในกรณีที่เรายังเข้าเฟซได้อยู่นะครับ ให้ทำแบบนี้ เริ่มต้นให้กดเข้าไปที่ Facebook เข้ามาแล้วนะครับ มากดขีดสามขีดทางด้านขวาบน เสร็จแล้วนะครับ ให้กดฟันเฟืองการตั้งค่าตรงนี้เลยครับ ต่อไปนะครับ ให้มากดศูนย์บัญชีตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับ ให้กดเมนูรายละเอียดส่วนตัวเมนูนี้ก่อนนะครับ และกดเข้าไปที่ข้อมูลติดต่อ ในหน้าข้อมูลติดต่อนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมาดูว่าอีเมลในหน้านี้ หรือว่าเบอร์โทรในหน้านี้ เพื่อนๆนะครับยังใช้งานอยู่หรือไม่ถ้ามีอย่างน้อยนะครับ ช่องทางใดช่องทางหนึ่งที่เพื่อนๆนะครับยังใช้งานอยู่ เราสามารถไปขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ ทั้งอีเมลและเบอร์โทรในหน้านี้ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้มากดเพิ่มผู้ติดต่อใหม่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับจะเพิ่มเบอร์โทรใหม่เข้าไปในบัญชี Facebook หรือว่าจะเพิ่มอีเมลใหม่เข้าไปในบัญชี Facebook ก็สามารถทำได้นะครับ ทำยังไงก็ได้นะครับให้ข้อมูลติดต่อที่ผูกกับบัญชี Facebook ของเรานี้มีอย่างน้อยหนึ่งช่องทางที่เราจะสามารถขอรับรหัส โอ ที พี ได้นะครับ และถ้าในหน้าข้อมูลติดต่อนี้เรามีช่องทางติดต่อที่สามารถขอรับรหัส โอ ที พี ได้แล้วนะครับหน้านี้ให้เรากดย้อนกลับ กดย้อนกลับ ย้อนกลับ มาอยู่ในหน้าศูนย์บัญชีนะครับให้เรากดรหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดเปลี่ยนรหัสผ่าน เสร็จแล้วเลือกไปที่บัญชี Facebook ของเรานะครับ หน้าต่อไปให้กดลืมรหัสผ่านของคุณใช่ไหมตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับ Facebook จะส่งรหัสไปที่อีเมลหรือว่าเบอร์โทรนะครับมันจะขึ้นแสดงผลบอกให้เราตรงนี้นะครับถ้าช่องทางนี้นะครับเพื่อนๆสามารถขอรับรหัส โอ ที พี ได้สามารถกดดำเนินการต่อได้เลยนะครับหรือว่าจะมากดลองวิธีอื่นเพื่อดูตัวเลือกเพิ่มเติมก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าเรานะครับกดลองวิธีอื่นต่อไปนะครับเราจะมาเลือกอีเมลหรือว่าเลือกเบอร์โทรในหน้านี้ก็สามารถทำได้นะครับจากตัวอย่างนะครับขอรับรหัส โอ ที พี ทางเบอร์มือถือแล้วกันนะครับก็กดไปที่เบอร์มือถือตรงนี้เลยครับ เลือกเสร็จแล้วนะครับให้กดดำเนินการต่อ ในหน้าต่อไปนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับเลือกเป็นอีเมลก็ให้เข้าไปเอารหัสในอีเมลที่ Facebook ส่งมามาป้อนในหน้านี้แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับเลือกเป็นเบอร์มือถือเหมือนตัวอย่างนะครับให้เข้าไปเอารหัสทางข้อความ เอส เอ็ม เอส มาป้อนในหน้านี้นะครับจากตัวอย่างนะครับของผมได้เป็น หกสองหนึ่ง สามสองศูนย์ รหัสตรงนี้นะครับแต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันเพื่อนๆนะครับก็นำรหัสที่ได้มาป้อนในหน้านี้นะครับ เมื่อป้อนรหัสถูกต้องแล้วนะครับให้เรากดดำเนินการต่อ ต่อไปนะครับมากดในช่องนี้ เสร็จแล้วนะครับให้ตั้งรหัสผ่าน Facebook ใหม่เข้าไปได้เลยนะครับก็แนะนำนะครับให้ป้อนรหัสผ่านที่มีความปลอดภัยควรมีทั้งตัวภาษาอังกฤษตัวเลขหรือว่าจะมีสัญลักษณ์ผสมกันจะปลอดภัยที่สุด เมื่อป้อนรหัสเสร็จแล้วนะครับให้เรากดถัดไปตรงนี้เลยครับ ในหน้าต่อไปนะครับถ้าเราจะเช็คว่ามีมือถือเครื่องอื่นเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook ของเราค้างไว้อยู่หรือไม่นะครับก็สามารถมากดเลือกเมนูตรวจทานอุปกรณ์อื่นๆตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าไม่ต้องการนะครับให้มาเลือกยังคงอยู่ในระบบตรงนี้นะครับเลือกเสร็จแล้วนะครับให้เรากดดำเนินการต่อ หน้าต่อไปถ้าเราใช้มือถือเครื่องนี้เป็นเครื่องหลักอยากจะให้ Facebook บันทึกการเข้าสู่ระบบของเรานะครับก็สามารถกดตกลงในหน้านี้ได้นะครับแต่ถ้าไม่ต้องการนะครับก็ให้กดไม่ใช่ตอนนี้ เสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับออกจากหน้านี้ก่อน และปัด Facebook ออกไปนะครับปัดออกไปแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับให้กดจิ้มไปที่หน้าจอเปล่าหนึ่งครั้ง และกลับเข้าไปที่ Facebook ทีนี้นะครับเราจะกลับมาเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook และตอนนี้นะครับเราก็จะมีรหัสผ่านใหม่ให้ใช้งานแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำแบบง่ายๆได้เลยนะครับ วิธีต่อไปนะครับถ้าเป็นในกรณีที่เพื่อนๆนะครับลืมรหัสผ่าน Facebook ไม่สามารถเข้าเฟซได้ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook แบบที่เรานะครับไม่ต้องใช้รหัสผ่านเดิมได้เลยนะครับเริ่มต้นให้กดเข้าไปที่ Facebook เข้ามาแล้วนะครับให้มากดลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ตรงนี้เลยครับ ต่อไปนะครับ Facebook จะขอเข้าถึงผู้ติดต่อในมือถือของเรานะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะกดอนุญาตก็ได้นะครับหรือว่าจะกดปฏิเสธก็สามารถทำได้นะครับจากตัวอย่างนะครับผมกดปฏิเสธนะครับ ในหน้าต่อไปให้เรามาป้อนเบอร์มือถือที่ผูกกับบัญชี Facebook เข้าไปในช่องนี้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่จำเบอร์มือถือที่ผูกกับเฟซก็สามารถมากดค้นหาอีเมลตรงนี้จากนั้นนะครับมันจะไปหน้าต่อไปเพื่อนๆนะครับก็สามารถป้อนอีเมลที่ผูกกับบัญชี Facebook ได้เช่นกันนะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับลืมทั้งเบอร์มือถือและลืมทั้งอีเมลที่ผูกกับบัญชี Facebook ก็สามารถมากดช่องค้นหาอีเมลตรงนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆป้อนชื่อ Facebook ให้ถูกต้องเข้าไปในช่องของอีเมลและกดค้นหาบัญชีได้นะครับจากตัวอย่างนะครับผมจะป้อนเป็นเบอร์มือถือที่ผูกกับบัญชี Facebook แล้วกันนะครับก็ป้อนเข้าไปในช่องนี้ เมื่อป้อนเบอร์มือถือครบสิบตัวแล้วนะครับให้กดค้นหาบัญชี หน้าต่อไปนะครับมันจะมีบัญชี Facebook ของเราขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับเลือกช่องทางในการขอรับรหัส โอ ที พี เพื่อยืนยันตัวตนกับทาง Facebook นะครับถ้าสะดวกทางอีเมลก็สามารถมากดอีเมลตรงนี้ได้นะครับหรือว่าสะดวกทางเบอร์โทรก็สามารถมากดเลือกเบอร์โทรตรงนี้ได้นะครับก็แนะนำนะครับให้เป็นช่องทางที่เพื่อนๆสามารถขอรับรหัส โอ ที พี ได้จริงๆนะครับจากตัวอย่างนะครับของผมเป็นเบอร์โทรนะครับก็กดไปที่เบอร์โทร เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อ หน้าต่อไปนะครับให้เราไปเอารหัส โอ ที พี ในช่องทางที่เราเลือกมาป้อนในหน้านี้ จากตัวอย่างนะครับของผมได้เป็น หกสองเก้า เจ็ดสองห้า ก็ป้อนให้ถูกต้องนะครับ เมื่อป้อนถูกต้องแล้วนะครับให้กดดำเนินการต่อตรงนี้เลยครับ หน้าต่อไปนะครับถ้าเราใช้มือถือเครื่องนี้เป็นเครื่องหลักก็แนะนำนะครับให้กดอนุญาตตรงนี้เลยครับ หน้าต่อไปนะครับสร้างรหัสผ่านใหม่ให้เรานะครับมากดในช่องนี้ เสร็จแล้วนะครับให้สร้างรหัสผ่านใหม่บัญชี Facebook ของเพื่อนๆเข้าไปได้เลยครับ รหัสผ่านนะครับก็แนะนำนะครับให้มีความปลอดภัยเหมือนเดิมครับแนะนำให้มีทั้งตัวอักษรตัวเลขหรือว่าสัญลักษณ์ผสมกันนะครับจะปลอดภัยที่สุด เมื่อตั้งรหัสเสร็จแล้วนะครับมาดูส่วนนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับติ๊กเลือกในส่วนนี้ ถ้าบัญชี Facebook ของเพื่อนๆไปล็อกอินค้างไว้ในมือถือเครื่องอื่นมันจะเป็นการออกจากระบบบัญชี Facebook ในอุปกรณ์เครื่องอื่นให้เรานะครับและมือถือเครื่องอื่นจะไม่สามารถเข้าใช้งานบัญชี Facebook ของเราได้นะครับเขาจะต้องใส่รหัสผ่านใหม่ที่เราสร้างไปเท่านั้นถึงจะเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook ได้อ่าตรงนี้นะครับก็เพื่อความปลอดภัยเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ต้องการในส่วนนี้นะครับก็ไม่ต้องติ๊กก็ได้นะครับ เสร็จแล้วให้กดดำเนินการต่อตรงนี้เลยครับ ต่อไปนะครับ Facebook จะขอเข้าถึงตำแหน่งที่ตั้งมือถือเพื่อนๆนะครับจะกดอนุญาตหรือว่าจะกดปฏิเสธก็สามารถทำได้นะครับ โอเคครับต่อไปนะครับเราก็จะสามารถเข้า Facebook ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับและเรานะครับก็จะได้รหัสผ่านใหม่มาใช้งานกับบัญชี Facebook ถ้าเพื่อนๆนะครับเป็นในกรณีที่ลืมรหัสผ่าน Facebook ไม่สามารถเข้าเฟซได้นะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้นะครับโอเคครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการแก้ปัญหานะครับในกรณีที่ลืมรหัสผ่าน Facebook เราสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อนๆนะครับก็ลองใช้สามวิธีนี้ตามระบบของทาง Facebook ไปแก้ไขกันนะครับได้หรือว่าไม่ได้ยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกและมาแชร์ข้อมูลเพิ่มเติมให้กันได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ